ผมเข้าไม่ถึงกับบ้านโครงการเพราะว่าผมเป็นคนเสียงดังแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารถเยอะ วุ่นวายนั่นนี่นู่นแขกเขือกอินฟูมาเที่ยวมาหาคือถ้าเรามองมุมต่อยอดธุรกิจเนาะมันต่อยอดค่อนข้างได้ง่ายพี่ดาวว่าได้เนี่ย เขามาอะไรแล้ว
ยังไม่เข้ามาประมาณ2,700แล้วนะจ๊ะ
อ๋อ
คอมเมนต์เนี่ยส่งสติ๊กเกอร์เยอะๆอยู่
ใช่คือวันนี้ บางคนถามหาเบสคำสิงห์เบสคำสิงห์มาจริงไหมมาจริง นะครับมาจริงแต่ว่าไม่ใช่เวลานี้นะครับผมเบสคำสิงห์มาดึก It's dark you know เบสคำสิงห์ come dark in the night night ดึก dark in the late delay ดึกดึก
ดึก
yes
เด็ก
dark หัวใจขอใครเข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆกดไลค์กดไลค์กดหัวใจเอ้ยอะไรไม่ไรนี่กดหัวใจกดหัวใจกดแชร์นะครับกดแชร์ บ้านผมอ่ะมีคนผ่านแล้วมีคนชอบแอบถ่ายอ่ะแล้วเขาบอกว่าอย่างเงี้ย แม่งมันเอาเวลาไหนนอนมาผู้ใหญ่ฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยถามว่ากูนอนตอนไหนวะก็เครียดใจอยู่มีแต่คนพูดว่าผมนอนตอนไหนนอนกี่โมง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ตอบไม่ได้เพราะผมก็นอนตอนที่ผมรู้สึกอยากนอน นะครับผม แต่ว่าได้ยินข่าวว่าแบบ มีแบบนางแบบอดีตนางแบบชื่อดังอะไรเงี้ยจะมาเยี่ยมบ้านวันนี้ นะครับผมสิมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมหยัง แล้วมาไปเหรอ อุ้ย
จะ จะ อาจะ
โอ๊ย
อาจะ
อ๋อ
อาจะ
อะไม่รู้เลยว่ามาวันนี้
โอ๊ย
คุณเป็นใคร
บอจะไม่บอก
อ๋อ
จะไม่บอกดอก
เจ้าเป็นแผนกพนักงานอย่างมันต้องใส่
เป็นพิตตี้
ชุด พิตตี้ตี
แม่ไปยืนรถอยู่หม่องหนาพี่เจมาพี่เจมันเซเว่นอ่ะ
เจ้ายังมาหา ดึกดื่นยังมาหาหยินเสาไฟเรียนบ่ได้ดิ
ไปยังเขาจะเรียกไปมอ
เออ
ช่วงนี้ก็ได้อยู่เขาจะเรียกก็ได้อยู่
ฉันว่าอยู่เมื่อกี้ฉันเห็นใครไม่รู้มาอยู่เสาไฟแล้วแต่งตัวแบบนี้ด้วยนะ ซ้อมไหมล่ะมานี่สมมติ
ไปยังไปยังไปยังไปใส่
ลองยืนตรงนี้ดูสิ
อุ้ย
เสาไฟหน้าบ้านบ๊อบพี่วันฟินแลนด์
นี่เหรอแกนพีโน่เหรอเธอสปอนเขาเป็นสปอนเซอร์เธอเหรอ
ใช่ ไม่ใช่เรายืนตรงเสาไฟ
แล้วก็
ลองยืนซิลองยืนซิ <laughs> เออ น้องไปเท่าไหร่ครับ
ขา 1,500ค่ะแต่ถ้าเกิดค้าง3,000
อุ้ยแพงไป แพงไป
แพงได้ยังไงพี่ดูความโซจึ้งหนู
900ได้ไหม
ฮะ
900
พี่อย่าว่าเหอะจริงๆอ่ะ900มันไม่ไหวจริงๆ
น้องก็ดูเศรษฐกิจมันแย่ขนาดนี้น้องจะมา1,500อะไรพี่มันก็ไม่ไหวนะ
แต่หนูมีคนละครึ่ง
โอเคงั้นไป
450เนาะ
ได้คนละครึ่งได้
คนละครึ่งเนาะ
โอเคโครงการนี้พี่ชอบอยู่ป่ะ
เป็นมา
ใช่
อันอมหำอม
โอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หาเรื่องให้เจ้าของดี
อมขำอมขำ
ดี หาเรื่องให้เจ้าของบายบายช่องดีดีพี่เดมือหนึ่งเฮ้า
เออ เออ เขาจะมาเยี่ยมบ้านบีบี
เดี๋ยวข่อยเอาไม้ให้เจ้าเด้อเอาเจ้าติด
เออเขาจะมาเยี่ยมบ้านบีบี
ไม้เจ้าเนี่ย อันนี้เคยเห็นกันตัวจริงเขาแรกไหม
ครั้งแรกเราเพิ่งเจอกันตัวจริงครั้งแรกแต่เราก็เม้นกันตลอด
บอก ข่อย ติดตามมาตลอดเด้แต่สมัยเล่าพุละ
เออ
สมัยอดีตการเล่าข่อยกับเบิ้งดีเบิ้งหยังพุละ
เออ
ก็เป็นไอดอลของเพื่อนแฟนเหมือนกันสมัยก่อนน่ะเออ
เออ
คุยกับแฟนเหรอ
บอจะลงคลิปเด้
มีแฟนยังนี่
ไม่มีโสด
เมื่อ
จริง
ไหร่จะมีแฟนเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
โสดมา7 เดือนแล้ว
ทำไมนานจังว่า7 เดือน
มันยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะเออแล้วช่วงนี้งานปังทำงานอย่างเดียวเลยตอนนี้คือเป็น
หรอ เจ้าไปเอาผัวทำไมมันปวดหัวนะบางที
ใช่
เราอยู่อย่างนี้เราอยากคุยกับใครเราคุยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คุยประมาณ10 คนแต่ถ้าเรามีแฟนเรามีได้คนเดียว
เขาวางไหนเนี่ยนาตีเขาบอกให้เขาวางไหนเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ
โอเคมือนี่มาเฮ็ดอย่างบ้านไข่หมูว่าเนี่ยคู่เบียร์กับมา
กับคู่เบียร์มาเนี่ยหลายคนอยู่จะมาเนี่ย เออเห็นคู่เบียร์มาเนี่ยเป็นลานก็ต้นไม้เรียกทรัพย์เธอน่ะ
เจ้า ก่อนที่ไปมาไปหนามาหลังก็ต้องไปทักทายต้นไม้บ้านไข่ก่อนเด้
แมนทักทายก่อน
นี่แหละต้นไม้ต้นนี้แหละหมูว่าเนี่ยเต็มติ๊กต็อกกันหมดอ่ะ
นี่ ต้นไม้เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ
ต้นเรียกทรัพย์
ต้นเรียกทรัพย์บ้านบีบี
พี่อเล็กเมื่อวานนี้มาขออยู่นี่แหละ
สาธุเด้อวันนี้ ลูกขอวันนี้
เอาขอเพื่อนก้อนเอาก้อนอะไรขอเพื่อนก้อน
ชั่วโมงละล้าน
ชั่วโมงละล้าน
ชั่วโมงละล้านแต่เชื่อไหมว่าทำได้
บอกเพื่อนดีๆอย่ามากับฉันฉันว่าจะต้นไม้
ต้นไม้จ๋าวันนี้ลูกกับมาเยี่ยมเด้อ แบบ เขาเกิดมาอย่างอ่ะ
โอ้อย่าถูอย่าถูมันจิต
มันจะคือ
<laughs> มันนี่คือ
นั่นแหละ
ฉันก็บอกว่า
ชั่วโมงละล้านเด้อ
อันจะขายเดี๋ยวเด้อต้องจะมีผ่าเจเสียผมมันสิมามันสิยากมันจะได้เปิดศาลไม่ได้เปิดบ้าน
คอยดูว่าถ้าได้ชั่วโมงละล้านยี่หลี เจ็ดสีมาแท้
เจเสีย
มีหอดแม่มีหอดบวงสรวงให้พร้อม
มอส
จัดให้เลยนี่บอกไปแล้ว
นั่นเห็นไหม
ถ้าชั่วโมงละล้าน
ขนลุกว่ะอย่าไปพูดไปทั่วนะ
ผ้าเจ็ดสีมาพร้อมกับเซตบวงสรวง ให้นางรำอีก7 คน
ป๊าดบอกไปทั่วไปทีบเด้อ
7 คนให้นางรำอีก7คน
เฮ้ยบอกไปแล้วฮะมันเกิดขึ้นที่ไหนสนะ
บ่หูกับบ่หูกับบ่หูว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ได้แต่ว่าเม็ดตุ๊บไปที่ไหนก็ชั่วโมงละล้านนะ
ระวังเหยียบขี่ม้าเนี่ยล่ะ ใช่ไหมในเวลานี้เนาะ
ใช่ตอนนี้น่ะ
แล้วคุณขายดีขนาดไหนคุณยังจะต้องมีผัวอยู่หรอไม่ต้องมีหรอก
ก็ผมไม่มีไงผมไม่มีไงผมไม่มีตอนนี้ผมอยู่แต่กับงาน
ปวดหัว คุณไม่ต้องมีผมว่าคุณ
จริงทำแต่งาน
เอาอย่างนี้ขั้นตอนเวลามาที่เนี่ยมันจะมีมาตรงนี้เนาะแล้วก็มาสวัสดีอีกมุมหนึ่ง
สวัสดี
ใช่
สวัสดี
อยากเจอเขาในอารมณ์ดีหรือไม่ดีอยากเจอเขาในหมวดอารมณ์หน้าบูดหรือหน้าแบบ
ฮะ เอาก
สว็ย
ต้องดีตัวเนาะเจ้าของบ้านก็ต้องต้อนรับ
เอาบอกเอาเลือกโหมดเอาสิโหมดใด
โหมดอ่ะอ๋อมีสองโหมดบอก
โหมดบูดก็โหมดยิ้ม
วีหลาน้องเบสมือนี่เจมาเอาเมตุมากับน้องบิ๊กชั่วโมงละล้านเด้อล่ะเด้อชั่วโมงละล้านเด้อ
บอก อันนี้คนไม่ชีวิตอยู่นะบอกเขาบอกก็อยากเป็น
ชั่วโมงละล้านน้องเบสบอกโอเคค่ะพี่บีบีทำได้
เขาตอบว่าหรอเขาตอบว่าใช่ไหมเขาว่าไงนะ
เขาบอกได้ยินแล้ว เขาบอกว่าโอเคค่ะพี่บีบีทำได้เขาบอกงี้
ใช่ ลองแสดงว่าคุณคุยกับเขารู้เรื่องแล้วเนี่ย
คือเอาจริงๆ ใช่ไม่ใช่แค่คุยต้องคุยต้นไม้นะต้องคุยกับบิลบอร์ดด้วย ที่นี่ต้องคุยกับบิลบอร์ดด้วย
คือไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้บิวบอกก็ต้องได้คุย
เบส จึ้งไหมจึ้งเจ้เป็นไงผอมนั่นแหละ ชั่วโมงละล้านนะวันนี้เม็ดตุ๊บนะทำได้เอางี้
พี่น้องเขามาอะไรแล้วนะ
อยาก
7,500แล้วครับ
ว้ายสวัสดีค่ะ
เขามาพี่น้องเข้ามากดไลค์เอ้ยกดหัวใจกด
สวัสดีค่ะ
อะไรนะกดแชร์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 
กดแชร์กดแชร์กดแชร์
กดแชร์หัวใจอะไรพี่น้อง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านบีบีจะทำได้ไหม
เมื่อนี่ครับไม่น่ากินสู้กินเยอะใหญ่
มันกินบ่ได้อยู่แล้ว
ตีมันกินบะลุ่งตี
กินบ่ได้ กินบ่ได้กินข้าวได้มือละ 3-4 คำอิ่ม เดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะทุกคนเตรียมตัวอยากกินข้าวได้วันละ 3-4 คำอิ่มอยากกินข้าวไม่แซ่บเตรียมตัวเดี๋ยวรอดูกดเลยแต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์
สมเพราะคนสวยคนอย่างคนนั้นเนาะคนสวยไม่จำเป็นต้องมีแฟนเขาเรียก
ไม่มีไม่มีเธอก็ไม่มีใช่ไหม
เราไปข้างในกันดีกว่าครับ
<laughs>
คุณจะมาถามอะไรคำถามนี้ผมถามคุณได้คนเดียวคุณห้ามถามผม
เออ ผมคุณก็โสดนี่คุณก็โสดมาโดนเหมือนกันนะ คุณโสดแล้วคุณก็ปังผมโสดแล้วผมก็ปัง
ดีแล้วไง
ใช่ตอนมีแฟนไม่ปังตอนมีแฟนพากันจมลง
อ๋อนั่น
ฉันหมายถึงฉันหมายถึงฉัน
เราไม่พูดถึง
เออ
อันนั้นอันนี้เราพูดถึงแต่ว่าวันนี้ลงหรือยังกดลงได้แล้วเขาจะได้นำมา
นี่กำลังลงกำลังลง แคปชั่นนี่อย่างนี้แคปชั่นนี่อย่างนี้ เมื่อมาเยี่ยมบ้านบีบีเนาะ
เออนั่นล่ะ เออบ้านบีบี
มาเยี่ยมบ้าน บีบี
บ้านบีบี
ต้องแท็กยังไง
แท็กชื่อท่านก็ได้ อ่ะเขาอย่างไงตีเขาวางไหนเนี่ยเขาจะตอบ
วางจังไหนคอมเมนต์วางไหนเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ยมัน add ยังไงนะผู้ใหญ่บ้านยังไงนะ
เขาบ่ได้เป็นหมู่กันเด้เป็นบ่โอตี
เป็น ฉัน follow เธออยู่
ฉันก็แฮบอลท่านสมัย อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ไง เออ
อ๋อได้อยู่นี่หว่า
บอลไม่ตอบแสดงว่ามีใช่ไหม
อะไรเรา
ไปเร็วต้องเอินรถแล้ว
เอออย่างรถทัวร์
รถทัวร์
รถทัวร์
มันไม่อย่างเอียบ้านของบ้านเห็นอย่างยาง
รถทัวร์อีกแล้ว อ่ะ
มันอยู่อาศัยบ้านใด
อันนี้ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
ชั้นล่างนี่คือ
จริงๆแล้วเราอยู่แต่อีสานพี่แต่ว่าเรามาซื้อที่นี่เพราะว่าเราเอาไว้แบบแขกไปแขกมา
เออ
รับของรับแขกมันนี่นู่นนี่ล่ะ
อันนี้ยังไม่มีอะไรมีแค่โซฟาตัวเดียวเฟอร์นิเจอร์ตัวเดียว
โซฟากับเพื่อนกับว่าโซฟาเพื่อนกับมาบริจาค
นี่มีเฟอร์นิเจอร์ตัวเดียว
โซฟาเพื่อนกับมาท่านให้เพื่อนกับเป็นสงสาร
นี่จริงๆแล้วห้องนอนบิ๊กคือห้องนี้ค่ะ ห้องนอนบิ๊กคือห้องนี้ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ห้องเก็บของ
ที่นอนกับว่ามีแต่ topper
ใช่คอยกระทาจากเจ้าอยู่เด้ขับมาหาเจ้า
เออ
มันขึ้นมาไม่เจ้ากับซื้ออย่างไม่ขวาจากสินตัว
เออ
หมอหนึ่งเขาอันหนึ่งเอาตัว
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดต้นไม้กันยังติจัดให้เรา เออเดี๋ยวจะมีหอโต๊ะเออโต๊ะโทรทัศน์มากแล้วนะ
สีร่างของบวงสรวง เขามีนงมีน้ำมีอย่างไงแขกกินบ่ละบ้านเขายังบ่มีอย่างอยู่
เฮ้ยเรายังไม่ดูข้างบนเลยนะ
เอาตีเห็นบ่ล่ะโอ้ตายเห็นบ่ล่ะ
เออ ยังไม่มีใครดูข้างบนใช่ไหม
ไม่มีเมื่อวานนี้ครูเบียร์ก็
อ่ะเดี๋ยวพาดูข้างบนก่อน
ครูเบียร์ขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าเองเลงไม่มา
อ๋อเองเลงอ่ะโอเคเราไม่เองเลงเราขึ้นได้
เองเลง เบียร์ขึ้นไม่ได้เพราะเบียร์เองเลง
นี่
โอ้ยก็อยู่ผู้เดียวอยู่เสนียใหญ่เอ้ย
ชั้นสองชั้นสองมีสามห้องนอน
โอ้ยปวด คือปวดขา
ชั้นสองมีสามห้องนอน
สามห้องสามห้องน้ำ
สามห้องนอนสามห้องน้ำนี่ จะอยู่ด้วยกันเหรอ
กับใคร
กับเบสอะ
เอาผู้ใดผู้อยากอยู่อยู่กับมาได้มันเป็น
ซื้อไว้อยู่ด้วยกันเหรอ ซื้อไว้อยู่ด้วยกันเหรอ
คือแกอยากมาตอนไหนแกก็มาได้
นี่ อันนี้ยังไม่ใช่ห้อง master
เออคุณ
เดี๋ยวมาดูห้อง master มาดูห้อง master
โอ้ก็มีความนักเรียนมือนี่
เออ ห้อง master นี่
เอ อ
อันนี้ห้อง master ห้องนอนใหญ่ ก็จะต้อง built-in
ไอ้เพื่อนกับซีบิวบูบูเป็นนั่นละ
มีเตียงมีตู้เสื้อผ้าเนาะ walk in closet อะไรแบบนี้ใครจะสปอนเซอร์ก็ได้เลยตอนนี้
เต็มแล้ว ใช่
ว้าย เห็นไหมความ
โอ๊ย มัน
ความ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
จึ้ง
เราก็ดีใจอยู่ที่บ้านไม่ได้ตกแต่งเองเลยเพื่อกับ built-in เฟอร์นิเจอร์ลอยทุกชิ้นมันฟรีแห่หมดเลย
ป๊าด
ใครอยู่บ่ได้หนักหมองนี้ใช่เลย
ค่ะ
ก็ได้หิวบ่แบบบ่หนักท้องบันไดท้องเบาขึ้น
โอ้ย รวยแล้วรวยอีกเนาะรวยแล้วรวยอีกหล่อแล้วหล่ออีก
เจ้าอยู่ใส่บ้านบ้านเจ้าอยู่ใส่นี่
อยู่เมกะบางนา
อ๋อบ้านที่มีอ๋ออันนั้นใช่ไหม
ใช่บ้านครัวมินิมอลอ่ะ
ที่มีคุณยายครัวมินิมอล
เออครัวมินิมอลไม่อยากค่ายอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
ว่าสักไข่ออกไปยังไข่ว่าน้ำน้ำมือเนาะ
เออเนาะ
ลืม
ลืม
ติดตามคุณยายอยู่
ไม่อยากค่ายเป็นแฟน FC เธอเขารอดูอยู่
เอาเถอะเอาเหรอเอาเหรอ
นี่น่าจะดูอยู่ตรงนี้นี่
คุณยายสวัสดีนะคะไม่อยากให้มากดติดตามกดหัวใจไว้
เออ ใช่
สอรอนะคะจะไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ สอดอเปลี่ยนไป
อืม
จาก 70 บาท เหลือ 49 บาทภายใน 3 เดือน อัศจรรย์มหัศจรรย์มาก ทุกคนรอดูเลย
คนอะไรคนอะไรลดราคาได้เร็วขนาดนั้น
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ราคาไม่ใช่ค่าตัว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออ
เมื่อกี้ยังบอกว่า1,500อยู่เลย
มัน1,900เนี่ย
ก็900
เธอต่อ 900 แล้วคนละครึ่งสแกนอะ คนละครึ่ง แต่ช่วงนี้ของขาดไง ก็ได้อยู่ จริงๆ 300 ก็ไปแล้ว ขอยาสูบมนนึง
โอ้ย เอาพูดจริงแล้วนี่ เขาไม่ได้พูดได้นะเขาพูดจริงแล้วนี่
อาจจะคิดว่าคอนเทนต์
ไม่ใช่คอนเทนต์นะคนคนนี้บางทีอาจจะผสมแกมอีดีไปด้วยจริงๆนะพี่น้อง
ของอีหลีจริงๆ
อืม
อาจจะแบบตอนนี้มีคนกี่คนแล้วคะ
9,500แล้วครับ
ว้ายการปัญหาเขามากดแชร์นะคะ
ขอมา
ใครไม่เห็น ใครอยากเห็นห้องอะไรนี่ห้องอะไรนี่ อันนี้ห้องครัว
อันนี้ห้องครัวน้อย
ห้องครัว นี่ห้องครัว
จริงๆแล้วไม่จะไม่ใช่ครัวหรอกเพราะจะทำเป็นห้องเก็บของเพราะจะต่อออกไปข้างนอกพวกจะมัน
จริงๆทำเป็นห้อง makeup ได้นะ
ใช่ไหม
ใช่ทำเป็นห้อง makeup ไว้แต่งหน้าใช่เป็นห้อง makeup เวลาช่างแต่งหน้ามา
แต่งหน้าอ๋อ แต่ว่าช่างแต่งหน้าฉันเป็นผู้ใหญ่แบบนี้มันขอว่าอะไรบอ
ได้ ประมาณนี้ล่ะ
ช่างแต่งหน้าฉัน
อ๋อตัวใหญ่
นางผู้เดียวจะติม
ก็ต้องเอาเป็นตุ๊บ ก็ต้องกินเม็ดตุ๊บไงเออ
ตี
ก็ต้องกินเม็ดตุ๊บ เดี๋ยวทุกคนรอโปรเลย
ป้าช่างมากะว่าช่างแต่งหน้าเขาได้มันเขาเพราะอะไรเนี่ยช่างแต่งหน้าคอยสองคน
เขาสิเปลี่ยนบ้านหรือว่าเขาสิเปลี่ยนต่างหน้า ต้องก็ลองคิด
<laughs> เออมันก็ต้องคิดอะไรอย่างนี้
เออ เราจะทุบบ้านหรือเราจะเปลี่ยนช่างแต่งหน้า
ไม้มันอันนี้ได้อยู่ แต่ข้างนอกก็ได้
เออ
หมื่นคนแล้วครับ
หมื่นคนค่ะ
แต่ข้างนอกก็ได้ มันก็
อุ้ยอุ้ยข้างนอก
ไม่มีเดิน
อุ้ยข้างนอกดีมาก
มีเดิน
ข้างนอกมีแบบข้างหลังบ้าน ต่อเติมออกมาได้อีก
ใช่ เขาไม่เดิน
บ้านจะกว้างเลย บ้านกว้างเลย ได้อีกหลังหนึ่งเลยนะเนี่ย
จริง ๆ แล้วนะใช้บริเวณพื้นที่บ้านฉันเนี่ย มาจอกมาแจกคอนเทนต์ฉันอนานี่
เออเออเออ
ผมหลักข้างใน
เฮ็ด คืออย่างบ้านพี่ไง ข้างๆบ้านอ่ะ ตอนแรกจะปลูกเป็นสวนอังกฤษ
ทำเป็นครัวเหรอ เออ
แบบออกแบบไปแล้วประมาณ700,000 มีต้นไม้อังกฤษนู่นนี่นั่นไม่ใช่ไข่สั่งหรือเบิดบอกูไปเห็ดไม่ใช่ไข่ลงครัว
เออ เออ เป็นต้นพักอันต้นบักเคียต้นสะระเนี่ยยังเป็นทั่วไปที่
ใช่ มะละกอพริกทุกอย่าง everything
ความสุขผู้เฒ่า
เพิ่นปลูกบักนาว
เดินไปว่าอะไรคะ
ฮะ
เดินไปว่าอะไรคะ
ลานเดิน is mean ลานลานที่มันกว้างๆเนาะ
is mean เออ จริง ๆ แม่พี่ก็ส่งพี่ไป work and travel ที่ขอนแก่นเหมือนกัน
หรอ
ใช่ ที่พี่พูดอีสานได้คือ
คุณจบอะไรเนี่ย คุณจบอะไรมานี่
จบรัฐโอไฮโอ
ฮะ
รัฐโอไฮโอ
โลฮโอ
เออรัฐจบโอไฮโอ
ฮอยโอ
ใช่โอไฮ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 โอ
จะกินหลายได้เมียตูไม่เป็นซี่ละ
โอไฮโอไฮโอไฮโอโอไฮโอไฮโอ
ผู้ใดกินสินค้าเราเป็นยังซี่เบิร์ดพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเป็นยังซี่เนี่ย
ไปอย่าง ไม่ตุ๊บกินแล้วไม่ประสาทแดก
หรออารมณ์ดี
ใช่อารมณ์ดีใช่ alert ทำงานได้
อารมณ์ดีแบบนี้ อืม
แล้วก็พร้อมตุ๊บแบบโซจึ้ง
อืม
เนี่ยทุกคนนี่เป็นไงคะบ้านบีบี
ผู้ใดมาผู้ใดมาก็ต้องมามุมนี่เด้อมุมนี่เด้อมุมต้นไม้
นี่ นี่ค่ะ
มุมต้นไม้ มาเฮาบ่เนี่ยนางแขกไปทำมากับพูดคุยกันก่อนมีอย่างให้ยำบ่ล่ะเฮา
ไม่หย่ำว่าต้องหย่ำแล้ว
บ่ยำดอกเนาะ
ว่าต้องหย่ำแล้ว
เออ มาเอากล่องมาเอาคือจืดดีแท้
ไม่ต้องย่ำแล้ว ไม่ต้องย่ำแล้ว เตรียมตัวเลย
ใส่ละคน
ฉันจะขายเลยนะ คอยดูนะ ว่า บ้านบีบีกับต้นไม้มหาทรัพย์
บางคนถามว่าวันนี้เบสคำสิงห์มาไหมมานะครับ แต่ว่ามาดึก เที่ยงคืนตีหนึ่งพอละ
เราได้คูปองมา500ใบ
เฮ้ย
ใช่จากช่องผู้ใหญ่บ้าน
จริงปะเนี่ย
เออ
ทุกคนมีคูปอง500ใบ
อืม
กี่บาทอะลดกี่บาทอะ
30 บาท
30 บาท แล้วประเด็นเม็ดตุ๊บคือราคา